พลังงานให้ชาวธาตุไฟ วันที่ 30 ธันวาคม 2566 นะคะ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น Page of Swords นะคะ ขอคำแนะนำ The Tower
นะแต่คุณเครียดคุณวิตกกังวลไปเองอาจจะแบบยังไงเขาจะเซอร์ไพรส์ไหมคะว่าจะพาฉันไปเขาดาวไหมหรือว่าฉันจะไปเดินทางไปท่องเที่ยวกลับบ้านไปหาญาติไปเขาดาวหรืออะไรยังไงก็คือกังวลว่ารถจะติดไหมจะลืมข้าวของไหมจะไปถึงกี่โมงจะไปกินข้าวที่ไหนร้านจะเต็มไหมจะจองร้านอาหารได้ไหมหรืออะไรยังไงคือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความเครียดของตัวคุณเองที่คุณสร้างขึ้นมานะคะซึ่งคำแนะนำและความช่วยเหลือนะเป็น The Tower ก็คือว่า ก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆรักษาพลังงานบวกไว้เดี๋ยวจักรวาลจะนำพาเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่มันจะ เซอร์ไพรส์คุณแฟนของคุณจะต้องเซอร์ไพรส์คุณแน่ๆทำให้คุณแบบเครียดแบบเหมือนทำนิ่งๆเฉยๆเหมือนจะไม่มีการฉลองเหมือนจะไม่ได้เขาดาวกันอาจจะบอกว่ายุ่งไม่ว่างหรืออะไรยังไงแต่สุดท้ายเนี่ยวันที่30มันจะต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คุณเนี่ยมันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาเซอร์ไพรส์คุณ นะเป็นอะไรที่ปุบปับฉับไวแล้วก็เซอร์ไพรส์เนี่ยคุณจะประหลาดใจจากที่เครียดๆจะร้องไห้อาจจะแบบดีใจกรี๊ดๆเลยนะนี่นะ โอเค